สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ อาทิตย์ได้มีการย้ายนะคะ และได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ ส่งผลอย่างไรกับชาวมิถุนบ้าง คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นส่วนใครนะคะที่ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะ สำหรับนะคะในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ในเรื่องดวงดาวก่อน สำหรับชาวมิถุนเนี่ยมีอาทิตย์นะคะ ได้มีการย้ายนะคะจาก ราศีพฤษภนะมาอยู่ที่ราศีคุณเลย นะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ และจะต้องบอกเลยว่าตำแหน่งราชาโชคเนี่ยหมายถึงโชคครั้งใหญ่อ่าต้องบอกแบบนี้เลยนะ เป็นโชคครั้งใหญ่ นะคะ มากกว่าครั้งไหนๆต้องบอกแบบนี้นะ ซึ่งโชคนี้อาจจะมาจากในเรื่องของจากการงานก็ได้นะคะ เป็นเงินมาจากงานก็ได้ หรือมาจากการเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็เอาพอประมาณนะ ไม่ให้เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่นนะคะ ในเรื่องของดวงดาวเนี่ย อาทิตย์เนี่ยนะคะเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะคะ สิบห้า มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะอยู่ตรงเนี้ยหนึ่งเดือนเต็มๆ และเขามาจากเรือนชะตานะคะ ที่เรียกว่าเรือนสหัชชะ ซึ่งเรือนสหัชชะเนี่ยนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเพื่อนฝูง นะคะ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร การพูด การเจรจา และการเดินทางด้วย นะ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ จากอาทิตย์ที่เป็นราชาโชคตรงนี้นะคะ ส้มบอกเลยว่าจะมีเกณฑ์นะคะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางคนก็มีเกณฑ์ เป็นบางคนนะ บางคนอาจจะได้ทุกอย่าง หรือบางคนอาจจะได้เป็นบางอย่างนะ เพราะฉะนั้นรับพลังงานดีๆไปก่อนนะคะ เพราะทำนายล่วงหน้าเนาะนะคะ พออาทิตย์ย้ายเข้ามาเนี่ย บางคนเนี่ยมีเกณฑ์มีรถใหม่ นะคะ บางคนได้บ้านใหม่ บางคนได้งานใหญ่ บางคนได้เงินก้อนใหญ่ แล้วแต่ นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นรถหรือบ้าน แต่เป็นของที่เราเล็งมานาน เป็นของมีค่าที่เราเราเล็งมานานแล้วเรายังไม่มีเงินซื้อหรือยังไม่พร้อมจะซื้อ แต่พอมาตอนเนี้ย เงินมันพร้อมพอดี อยู่ดีๆใจมันก็พร้อม เงินมันก็พร้อมอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นของมีค่าราคาแพงแบบนี้ที่อยากจะได้มานาน หลายคนก็อาจจะได้ในช่วงนี้ นะคะ ในเรื่องของใครที่รอในเรื่องของการ ทำธุรกิจใหม่ หรือมีเกณฑ์โยกย้ายไปอยู่ในจุดใหม่ หรือใครที่รอในเรื่องของ การงานใหม่ แบบบางคนรองานตกงาน ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะได้ในช่วงนี้ แต่ส้มจะบอกเลยนะว่าคนตกงานต้องขยันหางานทำด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีเกณฑ์แต่ว่าคุณไม่ได้เดินออกนอกบ้านไปหางานทำเลย บอกอาทิตย์ย้ายเนี่ยได้งานใหม่แน่ๆ แต่ว่าคุณไม่ได้ขยับตัวอะไรเลยอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรยื่นเข้ามาหาคุณนะ เออ เพียงแต่ว่าคุณต้องยื่นไปครึ่งหนึ่ง ไม่ ไม่ต้องเหนื่อย แบบเดิมมากมายเท่าเดิมอีกแล้ว เหนื่อยครึ่งเดียว นะ แล้วมันจะมีโอกาสทบเข้ามาหาคุณอีกครึ่งหนึ่งแบบนี้ เออ นะคะ หลายๆอย่างมันจะง่ายกว่าเดิม แต่คุณก็ต้องทำด้วย นะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์มีบุตรนะ มีบุตรนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการมีสมาชิก มีสมาชิกใหม่ในครอบครัว มีบริวารใหม่ได้อะไรใหม่ๆนะคะอ่าอย่างที่บอกบางคนอาจจะมีเกณฑ์การตั้งครรภ์มีบุตรเป็นความสดใส นะคะ เด็กนำโชคมาให้บริวารนำโชคมาให้เพราะว่า อาทิตย์เนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของความสดใส พลังงานเด็กอ่านะคะพลังงานหัวคิดที่มันสดใสแบบนี้เนาะนะคะเพราะฉะนั้นรับพลังงานดีๆไปเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งคือโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องนะคะกับในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยจะดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังหรือว่าเบื้องหน้านะคะบางคนอาจจะเป็นงานเขียนก็สามารถทำได้ดีเช่นเดียวกันไม่ต่างจากไม่ต่างจากงานที่จะต้องมีการสื่อสารหรือว่ามีการพูด บางคนมีเกณฑ์เดินทางรับทรัพย์แบบนี้ก็ได้ แต่สิ่งที่ส้มจะให้ระวังก็คือว่าถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเดิมของคุณในราศีมิถุนอาจจะมีดาวบาปเคราะห์นั่นก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางในเรื่องความใจร้อนต้องมีสติ ถึงจะป้องกันได้นะคะมีสติใจเย็นอยู่เสมอนะทุกอย่างจะดี นะคะเพราะว่าอาทิตย์ก็คือความร้อนน่ะในอีกแง่มุมหนึ่งเพราะฉะนั้นใช้พลังงานตรงนี้ให้เป็นประโยชน์พอเหมาะพอดีแล้วมันจะดีมากๆนะคะมาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะมีอะไรเพิ่ม ที่จะบอกชาวมิถุนนะคะเมื่ออาทิตย์เข้ามาเนาะ King of Pentacles นะคะมีเกณฑ์ว่าคุณจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นหรือ อาจจะอยู่ดีๆก็ได้เงินก้อนอะไรมาในช่วงนี้แต่ว่าคุณก็ค่อนข้างเป็นกังวลหรือมีเกณฑ์ให้ใช้จ่ายเงินเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลามีโอกาสมีเรื่องเงินดีๆเข้ามาก็ อาจจะให้ safe safe หน่อยเนาะ นะคะเพราะว่าเรื่องราวดีๆมันอาจจะมีมาในช่วงหนึ่งไม่ได้มีตลอดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บงำมาไว้ด้วยนะคะ ถ้ากังวล ถ้ากังวลนะคะก็ขอให้คุณน่ะ save ให้ดีเอาความกังวลไปป้องกันนะคะ The Tower นะคะส้มมองแบบนี้ว่าสิ่งที่คุณคิดฝันไว้มันจะเป็นจริงแบบ กระทันหันเลย นะคะอันนี้เจ็ดถ้วยคือสิ่งที่คุณคิดเอาไว้ Temperance ใครหวังเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน เขียนย้ายมานาน อยากจะย้ายมานาน ไม่มาสักที จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้เลยค่ะ แบบที่คุณคิดไม่ถึงเลยทีเดียว กระทันหันมาก นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอะไรที่คุณมุ่งหวังมานานจะเกิดขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่จะต้องระวังก็คือการโดนหลอกโดนโกงในเรื่องเงินนะ โดยเฉพาะ คนใกล้ชิด อืม นะคะ เพราะว่าส้มมองไปถึงเรื่องของการหลอกลวงได้เช่นเดียวกันนะคะ นะ ในเรื่องของเจ็ดถ้วยเนาะ เออ นะคะ มองไปถึงเรื่องของการหลอกลวง เพราะฉะนั้น เอ่อ The Tower เนี่ย ให้ระมัดระวังในเรื่องความใจร้อนของเราเอง ในการเดินทาง ในการตัดสินใจ ในการตัดสินคน บางคนเนี่ยพูดจาปากหวาน บอกว่าเขาจะทำทุกอย่างให้ดีขึ้น แล้วให้เราให้โอกาส หรือจะคืนเงินและให้ยืมเงินอีกก้อนหนึ่งสิอย่างเงี้ย ไม่ควรเชื่อเลย นะคะ มันอยู่ดีๆมันจะเสียเงินได้โดยง่ายนะ ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะ นะคะ มีเกณฑ์เสียเงินเป็นจำนวนมาก เพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่างมานะคะ แต่ส้มจะบอกคุณว่า ใช่ค่ะ คำว่ามันมีเกณฑ์ บางคนอาจจะอยากซื้อรถซื้อบ้าน The Tower บางทีหมายถึงการเสียเงินจำนวนมากแบบฉับพลันทันที ซึ่งอาจจะเป็นการซื้อของเราเองก็ได้ แต่ให้คุณคิดดีๆ ถึงแม้ว่ามันจะมีเกณฑ์ แต่ไม่ได้หมายความว่าพอเวลาไปซื้อแล้วเนี่ยมันจะส่งผลดีภายหลังกับคุณทุกคน มีเกณฑ์แต่คุณยังไม่ซื้อก็ได้ถ้าเงินคุณยังไม่พร้อม เก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าพร้อมแล้ว ซื้อไปแล้ว มีเงินเหลือเก็บอีกเยอะเลยไม่เป็นไรหรอก อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะซื้อหาอะไรที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆ ต้องคิดนะคะ นะ ชะลอไว้ก็ได้ ไม่จำเป็นว่าอุ๊ยมีเกณฑ์จะต้องซื้อเลย ไม่ใช่นะ นะคะ ส้มมองว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายโดยเฉพาะในเรื่องงาน คุณค่อนข้างมีความกังวล แต่เชื่อเถอะว่าถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณจะได้พบเจอกัลยาณมิตรใหม่ ที่ดีมากๆเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะ ถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะแบบ อย่างที่บอกว่าเขียนย้ายรอมานานนะคะ แล้วมีการย้ายแล้วคุณเป็นกังวลมากๆ ที่ใหม่ที่คุณจะย้ายไป คุณจะได้เจอ ที่คุณจะได้เจอแน่ๆ คือกัลยาณมิตรที่ดี นะคะ หรือหลายๆคนนะคะ ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของคนรักคู่ครองเนี่ย อาจจะนำสิ่งดีๆมาให้คุณก็ได้ เป็นโอกาสในเรื่องงานแบบนี้ก็ได้ที่ปังมากๆ เสน่ห์ของคุณนะคะ ให้ใช้เสน่ห์นะ ไม่ว่าจะกังวลเรื่องอะไรให้ใช้วิธีการพูดที่ดี ความใจเย็น บุคลิกนะคะ ต้องสะอาดดูดี ไปดีลงานดีลธุรกิจประสบความสำเร็จแน่นอน ได้งานใหญ่แน่นอนนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะ มาจากชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คุณอาจจะฝันแม่นก็ได้นะ หรือเป็นชาวธาตุน้ำที่ฝันแม่นนะนะคะ แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นผู้หญิงนะคะ ที่ขยันมากๆเลยที่อยู่ใกล้ชิดคุณ เลขนำโชคได้ เก้าสิบ เก้าหก เก้าเก้า ประมาณนี้นะคะ เก้าหนึ่ง ก็ได้ หลายเลขจังเนาะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับ ชาวมิถุนนะ ขอให้ชาวมิถุนมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ